สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรหมัดรวมของเฮาจ้าฮานอยสำหรับหมัดรวม แนวทางวันจันทร์วันที่สิบเก้าเดือนหนึ่งมกราคมสองห้าหกเก้าเนาะสรุปแนวทางของมือวานกันก่อนวันที่สิบแปด สำหรับแนวทางเลขเด่นให้สามกับหกชุดกันให้เด่นสี่จ้าสำหรับหมัดรวม โพ้นน้อยรอบเฉพาะกิจจ้ารอบแรก สี่ศูนย์หกเจ็ดห้าล่างเจ็ดห้านี่พลาดไปจ้าศูนย์หกเข่าหกศูนย์ตัวเน้นเลย เด่นหกมา สำหรับน้อยกาจ้า ห้าเก้าหนึ่งแปดเจ็ด น้อยกานี่พลาดไปอีกเนาะมือนี่ สำหรับน้อยพิเศษจ้าสามห้าห้าสามเก้า สำหรับลางสามเก้าเข่าตรงๆจ้า เน้นพี่โตเด้อสาม เน้นสามเจ็ดกับสามแปดเนาะมาสามเก้าตรงๆเลยตัวนี้เด่นสามเข้ามาจ้าสำหรับบนนี่คือสามห้าห้าสำหรับห้าห้าเบิ้ลคู่เดียวแขนแขนเลย เน้นๆเลยจ้าห้าห้าจ้า อืม ปังตัวล่ะสำหรับน้อยพิเศษเด้งบนล่างจ้า น้อยรอบปกติหนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์อ่าบนนี่พลาดไปจะหนึ่งห้าหนึ่งล่างหกศูนย์โตเก่าน้อยเฉพาะกิจจ้ารอบ ปกติมาตรงๆจะหกศูนย์ตัวเน้นเลย เด่นหกมา น้อยวีจ้า แปดเก้าสี่สามแปดห้า สำหรับน้อยวีเด้งบนล่างจ้าสามแปดเข่าตรงๆจ้าตัวเน้นสำหรับน้อยวีตรงๆเน้นๆเลยเด่นสามมา บน แปดเก้าสี่เข่าสี่เก้าชุดกันจ้า เน้นพิษโต สามตัวบนถือว่าพลาดไปเนาะสามตัวบนมีเสียดน้อยเดียวจ้าน้อยเฉพาะกิจ สี่ศูนย์หกของเฮามีห้าศูนย์สี่จ้าหกกับห้าจ้าเสียดนิดเดียว อ่าปังจะสำหรับห้าน้อยของเฮามื้อนี้สี่น้อยเต็มเต็มจะพลาดแค่น้อยกาน้อยเดียวสิครบห้าน้อยจ้า ปังได้อีกปังต่อเนื่องจ้า ปังอีกแล้ว สำหรับแยกน้อยของเฮาเมื่อวานนี่ถือว่าบ่ปังเนาะแยกน้อยของเฮาจับคู่พลาดไปจะน้อย วี ไอ พี น้อยสุดท้ายจ้า จับให้เลขต่ำเข้ามาเลขสูงเก้าสี่ของเฮามีเด่นสี่บ่ได้จับสี่เก้าจะมื้อนี้ข้ามสี่เก้ากระโดดมาเอา เลขน้อยเข้ามาเลขใหญ่ แต่มัดรวมของเฮาก็ถือว่าปังต่อเนื่องเนาะเอาเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่กันฟังได้เนาะ สำหรับแนวทางวันที่สิบเก้ามื้อนี้ให้เด่นเด่น สี่ กับแปด จับคู่ สี่หกหกสี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่เก้าเก้าสี่สำหรับแปด แปดหกหกแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปด สำหรับแนวทางมื้อนี้เลขเบิ้ลวางเบิ้ล วางเบิ้ลตัวใดดีเนาะมื้อนี้ หาเบิ้ลเลขเด่นละกันจะสี่สี่ กันจ้า กันห้า ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้า ห้าจะสามตัวบน สี่แปดห้า แปดศูนย์สี่ โอ้โหเลขสี่แปดศูนย์สี่จ้า แปดห้าเก้าคู่สุดท้ายสามสี่เจ็ด สำหรับโตเน้นฮานอยมัดรวมมื้อนี้เน้นแปดศูนย์สี่ สามสี่เจ็ด ห้าแปดแปดห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้า เบิ้ลสี่สี่ แปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่แปดแปดสี่จ้า สำหรับฮานอยมาร่วมให้ร่วมถูกน้อยจากกิจกา หลักยาวถึงวีเลยจะทาบ่มักน้อยแรกน้อยกิจก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะหาคืนอยู่กับความมักความชอบนะจ๊ะความมักความชอบส่วนบุคคลเนาะคนมักก็ตามได้คนบ่มักก็สามารถปล่อยผ่านได้จ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งก่อนเนาะมีตัวมักก็ค่อยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้จ้าขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยละกันเนาะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจ้ามื้อนี้ก็มีลาวพัฒนานำเด้อพี่น้องอย่าลืมลาวพัฒนาด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรหลักของเฮาก็ถือว่า ปังต่อเนื่องอีกเนาะเจ็ดงวดติดเต็มๆเลยตัวนะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาสูตรเดิมจ้าเอาขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า